สวัสดีทุกท่านเลยนะครับพบกับผม gamertvch jobgame เช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้า นี่ เดี๋ยว เจ้าตัวโมเดล Big Bus เอ็กซ์ สิบ อาร์ กันนะครับ ที่สว่างนี้ผมไม่ได้เปิดไฟนะครับแฟลช จากแท็บเล็ตนะครับ ดูห้อง ห้องนอน ครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวโมเดล zx สิบ อาร์ รุ่น ก่อนหน้านี้นะครับ รุ่นเก่านะครับ มันก็ไม่ถือว่าเก่ามากนะครับคันนี้ นะครับดู ดู อ่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอโฟกัสก่อน นะ นะครับก็ อันนี้เป็นพลาสติกทั้งเพนะครับ พลาสติก แล้วก็เหล็กนะครับ แล้วก็ตรงหน้าปัดมันมีสติกเกอร์มาให้นะครับ เนี่ย ต่อ
คนเก่าเนี่ยวะ
นะ นั่นสีมันมีสีสูบนะครับต่อ นะครับแล้วก็มี ท่อ เห็นท่อแล้วนะครับอันนี้มัน รู้สึกว่าน่าจะเป็นท่อเดิมนะเออท่อเดิม ของคาวานะครับ
แล้วแต่แถบเหลืองๆแบ่งเท่าไหร่
อ่ะ เหลือ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่าครับมาต่อนะครับก็เมื่อกี้เอาแท็บไปชาร์จนะครับแบตใกล้หมดนะครับ ก็มาต่อเลยนะครับนะ ก็ของ ยี่ห้อนะครับ นี่คือยี่ห้อนะครับ ไฟเลี้ยวก็ เงียบ
ไม่ลอยเลยพ่อซื้อแล้ว
ดูนะครับ สวิงอาร์มโซ่นะครับ
อันก่อนซื้อแล้วไม่
แล้วหมุนได้นะครับ
เจ้าเหนียว
ทั้งสองข้างเลยนะครับ นะครับ ก็มีอีกอย่างหนึ่งที่มันทำได้นะครับ ก็คือ นะ โจ๊ก เจ้าไอ้นี้นะไม่มีขาไม่มีขาตั้งขึ้นนะครับ แต่ว่ามันมี นะครับสแตนนี่ก็ลงได้นะครับ นะ เนี่ย นะครับก็ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับเย่บ๊ายบาย